สวัสดีท่านผู้ชมเว็บไซต์ Thaimobilecenter ทุกท่านครับสำหรับโทรศัพท์มือถือที่เรานำมา Review ให้ชมกันในวันนี้ก็ได้แก่ Nokia 500 ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Symbian รุ่นแรกที่มาพร้อมกับ CPU ความเร็วระดับ 1 GHz และมีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาวคือ 6,600 บาท ที่น่าจะเจาะกลุ่มผู้ใช้สมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นที่มีงบประมาณไม่มากนัก และต้องการความคุ้มค่ารวมไปถึงผู้ที่ไม่ต้องการความจำเจ เพราะในชุดขายมาตรฐานของ Nokia 500 นั้น มีฝาหลังเพิ่มให้ฟรีอีก 2 ชิ้นที่มีสีสันต่างกัน ส่วนระบบปฏิบัติการนั้นยังคงเป็น Symbian Anna ซึ่งในอนาคตก็จะสามารถอัปเดตเป็น Symbian Belle ได้อย่างแน่นอนครับ มาแกะกล่องกันดูดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรอยู่บ้าง จะเห็นว่าบนกล่องจะระบุไว้อย่างชัดเจนว่าใช้ CPU ความเร็ว 1 GHz และมีฝาหลังแถมเพิ่มมาให้อีก 2 ชิ้น เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับอุปกรณ์ต่างๆ เริ่มตั้งแต่ฝาหลังชิ้นแรกที่แถมมาให้ ต่อด้วยตัวเครื่องที่ใส่ฝาหลังสีดำมาให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเปิดออกมาอีกชั้นก็จะเห็นฝาหลังอีกชิ้นที่แถมมาให้ นอกจากนั้นก็จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งมีหัวขนาดเล็ก หูฟังสเตอริโอพร้อมหัวต่อขนาด 3.5 มิลลิเมตร สายไมโคร USB ที่ค่อนข้างสั้น ซึ่งการใช้งานในบางสถานการณ์ ก็อาจจะไม่คล่องตัวมากนัก ถัดไป ก็จะเป็นแบตเตอรี่รุ่น BLCU ซึ่งมีความจุ 1,110 มิลลิแอมป์ส่วนที่เหลือก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน และใบรับประกันสินค้าการออกแบบดีไซน์ของ Nokia 500 นั้นถือว่าสวยและทันสมัยไม่น้อยเลยทีเดียวครับ วัสดุแม้จะเป็นพลาสติกทั้งหมด แต่ก็ถือว่ามีคุณภาพที่ดี มีความแน่นหนาแข็งแรง พื้นผิวของฝาหลังไม่ลื่น ทำให้จับถือได้อย่างถนัดมือ ความหนาจะอยู่ที่ 14.1 มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักตัวก็เพียงแค่ 93 กรัมเท่านั้นครับ ที่ด้านหน้าของตัวเครื่องจะประกอบไปด้วยลำโพงเสียงสำหรับการสนทนา Proximity Sensor Ambient Light Sensor ส่วนตรงนี้จะเป็นเพียงแผ่นกันรอยที่ยังไม่ได้แกะออกเท่านั้นครับ มีหน้าจอสัมผัสแบบ TFT Capacitive ขนาด 3.2 นิ้ว ซึ่งถือว่าไม่ใหญ่มากนัก ส่วนความละเอียดจะอยู่ที่ระดับ NHD หรือ 360x640 พิกเซล ที่ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มรับสาย ปุ่มวางสาย และปุ่มเมนู ส่วนรูเล็กๆตรงนี้ก็คือไมโครโฟนนั่นเองครับ ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องไม่มีอะไรนอกจากพื้นผิวเรียบๆ ที่ด้านขวาของตัวเครื่องจะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง และปุ่มล็อกหน้าจอ ที่ด้านบนของตัวเครื่อง จะมีช่องไมโคร USB ช่องเสียบหูฟังมาตรฐานขนาด 3.5 มิลลิเมตร และรูเสียบสายชาร์จ ที่ด้านล่างจะมีรูร้อยสายคล้อง ที่ด้านหลังของตัวเครื่องจะมีเลนส์กล้องดิจิตอลความละเอียด 5 ล้านพิกเซล และลำโพงเสียงภายนอก การเปิดฝาหลังทำได้โดยการใช้ 2 นิ้วดันลงไป แล้วสไลด์ออกมาดังนี้ครับ ซึ่งฝาหลังของ Nokia 500 นั้น เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งและหนาเลยทีเดียว ดังนั้นความแข็งแรงจึงหายห่วง และยังมีสำรองให้อีกถึง 2 ชิ้นด้วยกัน เมื่อเปิดฝาหลังออกมาก็จะพบกับช่องใส่แบตเตอรี่รุ่น BL4U ความจุ 1,110 มิลลิแอมป์ซึ่งใต้ก้อนแบตเตอรี่นั้นจะมีช่องใส่การ์ดหน่วยความจำแบบ micro SD ที่รองรับได้สูงสุดขนาด 32 กิกะไบต์และช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งก็จะเป็นฐานโลหะ และมีกลไกการล็อกในลักษณะเดียวกันกับการใส่การ์ดหน่วยความจำแบบ micro SD นั่นเอง เมื่อพร้อมแล้วก็มาลองเปิดเครื่องกันดูเลยครับ ที่เห็นนี้ก็คือ User Interface ของระบบปฏิบัติการ Symbian Anna ซึ่งมีการปรับปรุงจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้ค่อนข้างมาก ทั้งรูปแบบของไอคอน และฟังก์ชันต่างๆ เมื่อกดค้างเอาไว้ที่ widget ก็จะสามารถปรับแต่งหน้าจอได้ ทั้งการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของ widget ต่างๆ การเพิ่ม widget มีการเก็บประวัติของแอปพลิเคชันที่เปิดใช้งานล่าสุดเอาไว้ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปใช้งานต่อได้ทันที สามารถเปลี่ยนภาพพื้นหลังได้ และกำหนดให้ widget ทำงานแบบออฟไลน์ได้ ที่เห็นนี้ก็จะเป็น widget แบบออนไลน์ ซึ่งจะมีการอัปเดตสถานะอยู่ตลอดเวลา เช่นแอปพลิเคชันใหม่ๆที่น่าสนใจ ในส่วนของ Top App แอปพลิเคชันแนะนำ บล็อกของแต่ละแอปพลิเคชัน เมื่อเลือกที่แอปพลิเคชันก็จะสามารถดูรายละเอียดและดาวน์โหลดได้ทันที ส่วนตัวอย่างของ widget แบบออนไลน์อีกอันหนึ่งก็คือเครือข่ายสังคมออนไลน์ ซึ่งก็จะรองรับทั้ง Facebook และ Twitter นอกจากนั้นก็ยังสามารถเพิ่ม Account อื่นๆได้อีกด้วย เมนูหลักของ Nokia 500 นั้นก็จะมีลักษณะดังนี้ครับ จะเห็นได้ว่าไอคอนต่างๆ มีการออกแบบดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยมากขึ้น เมื่อกดค้างเอาไว้ที่ไอคอนใดๆ ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของไอคอนต่างๆ ได้อย่างอิสระ และสามารถเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบรายการได้